วิธีการหนึ่งในการจัดการพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ก็คือการตัดการใช้สัญญาณโทรศัพท์แบบอินเทอร์เน็ตต่างๆ รวมถึงสื่อสารต่างๆกันด้วย เมื่อวานนี้ก็เลยเกิดปฏิบัติการในการล้มเสาสัญญาณเกิดขึ้นบริเวณชายแดนของประเทศไทยกันนะครับ เมื่อวานนี้ครับปฏิบัติการล้มเสาสัญญาณชายแดนครั้งนี้ จากเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว ร่วมมือกับสำนักงานกสทช และหน่วยงานโทรคมนาคมเอกชนรวม 9 บริษัทนะครับรวมกันในการลงพื้นที่ในการตัดช่องทางการสื่อสารที่เชื่อมเข้าสู่ประเทศกัมพูชาครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งหลายที่ใช้ระบบซิมบ็อกใช้เป็นช่องทางในการลิงก์สัญญาณกลับมาที่ฝั่งไทย แล้วก็โทรศัพท์เข้าไปหลอกเหยื่อ ซึ่งมันจะขึ้นว่าโทรมาจากไทยนะครับโดยการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเหล่านี้แหละครับ เบื้องต้นลงพื้นที่ปฏิบัติการ 3 จุดด้วยกันก็คือจุดแรกครับ หลังสถานีรถไฟด่านพรมแดน บ้านคลองลึก ตัดสายสัญญาณหลัก 28 เส้น เมื่อวานนี้เสร็จเรียบร้อยครับจุดนี้ จุดที่ 2 ครับ หลังลานจอดรถ Golden Gate Plaza ด่านพรมแดนคลองลึกครับ ตัดสายสัญญาณสำรอง 4 เส้น อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ มีจุดที่ 3 ครับ เป็นจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา บริเวณหนองเอี่ยน แล้วก็สตึงบทนะครับ จุดเนี้ยจะมีสัญญาณทั้งหมด 3 เส้นด้วยกัน แต่เมื่อวานนี้ยังต้องรอผู้ประกอบการอีก 2 รายที่จะเข้ามาดำเนินการ เพราะจากว่าเราไปทำโดยที่ไม่ได้เข้ามาจัดการเนี่ยมันก็จะถือว่าอาจจะผิดกฎกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต่อจากนี้เป็นต้นไปครับตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว จะเร่งประสานให้บริษัทเอกชนอีก 2 ราย เข้ามาตรวจสอบและตัดสัญญาณให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว เพื่อหวังว่าจะเป็นการสกัดกั้นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้อีกทางหนึ่งครับ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ